สวัสดีครับผมน้ำนะครับเป็นหัวหน้าวิศวกรโยธาบริษัทรับสร้างบ้าน Perfect Life Construction นะครับวันนี้เราจะพามาชมอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ Belgravia Exclusive Pool Villa บางนานะครับบ้าน Luxury Pool Villa สไตล์อังกฤษ ฝีมือการก่อสร้างจะเนียบและสวยงาม ขนาดไหนไปชมกันเลยครับ ครับเมื่อเราเปิดประตูเข้ามาที่หน้าบ้านนะครับสิ่งแรกที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นบัวปูนปั้นนะครับที่มีมุมย่อหลายๆมุมนะครับทำให้บ้านเนี่ยดู luxury มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวอลูมิเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม cut เลเซอร์นะครับจะทำให้บ้านเนี่ยดู grand และก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวอลูมิเนียมเนี่ย cut เลเซอร์เนี่ยจะทำเป็นสีดำซึ่งจะเข้ากันกับตัวเฟรมอลูมิเนียมทำให้บ้านเนี่ยดู modern มากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูโรงรถกันครับว่าเตรียมอะไรบ้างสำหรับพลังงานในอนาคตนะครับ บ้านหลังนี้นะครับถูกออกแบบมาให้จอดรถได้มากถึงสี่คันนะครับและยิ่งไปกว่านั้นยังมีปลั๊กที่เตรียมไว้สำหรับ อี วี Charger อีกด้วยครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นแรมป์สำหรับวีลแชร์นะครับเพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถที่จะเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายครับ เมื่อเราเดินเข้ามาในบ้านนะครับสิ่งแรกที่เราจะเจอเลยก็คือ living room ที่มีฝ้าสูงพิเศษนะครับพร้อมกระจกขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำที่เป็นระบบเกลือนะครับซึ่งโครงสร้างของสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านนะครับซึ่งจะป้องกันการแตกร้าวและการทรุดตัวในอนาคตได้ครับ และนี่คือห้องผู้สูงอายุนะครับที่มีวัสดุพิเศษก็คือพื้นเนี่ยจะเป็น soft floor นะครับซึ่งคุณสมบัติพิเศษของ soft floor เนี่ยมันจะสามารถที่จะซับแรงกระแทกเวลาเกิดอุบัติเหตุเกิดการหกล้มได้นะครับเดี๋ยวผมจะ test ลองยกตัวอย่างการ test ก็คือผมจะโยนแก้วลงไปนะครับดูว่าแก้วจะแตกไหมเดี๋ยวลองรับชมกันเลยครับ สำหรับผลงานการก่อสร้างบ้านของเราหลังนี้นะครับมีพื้นที่ สี่ร้อย ตารางเมตรขนาด ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำและนี่คือห้อง Master Bedroom Style Resort นะครับที่มีกระจกขนาดใหญ่พร้อมชมวิวสวนสวยๆและยังมีมุมการ์เด้นสำหรับคนรักธรรมชาตินะครับนอกจากนั้นยังสามารถที่จะอาบน้ำไปและก็ชมสวนแนวตั้งไปด้วย